ให้ไหลเลยพาบ่าวอ้วนมาตรงจุดที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ว้าวบ่าวอ้วนเป็นยังไง
สวยงามอีกแล้วน้ำมันเคยจะมาใส
งามอีกแล้ว
เบิ่งจากกระจกนี่นะจังซี่เลยเยี่ยม
ฮะ
กระจกเพิ่นก็ยังงามเพิ่นเห็น
สุดยอดเนาะบอกเลยว่าสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดพี่น้องบาวโบเองก็ที่ว่ามาหลายครั้งแล้วพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าอยากมาแนะนำสถานที่ที่น่าตื่นเต้นอีกสถานที่หนึ่งอยากให้บ่าวอ้วนเนี่ยมาเห็นเนาะบ่าวอ้วนเอ๋ยไปว้าวมีซุ้มประตูพร้อมเด้บ่าวอ้วนเอ๋ยโอ้เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ตอนคืนเปิดสีงามบ่เลย
นี่จะมีน้ำตกนี่สิมีน้ำตกมาบ้างนี่เดี๋ยวจะหน่อยเห็นน้ำตกที่พุขึ้นมานี่เอ้ยน้ำพุไว้น้ำตกน้ำพุ <laughs> อ้าวเขาอยากมาไกลๆหน่อยนี่แหละคือความงามของสถานที่แห่งนี้ที่บาวโบอยากพาบาวอ้วนมาเด้เจ้าก็ได้เบิ่งหน้าคือคนมาตื่นเต้นเลยวะ
ว้าเลยบ่
<laughs> เห็นบ่แม่น้ำเจ้าพระยามาฟังนี่มาฟังนี่
จากมุมสูงมันบ่
ใส่เสียวลงมา
คุณน่ะ
เห็นบ่เห็นบ่มาพี่มาพี่ว้าวพี่น้องเอ๋ยมาแล้วบ่าวอ้วนมาแล้วบ่าวอ้วนมาแล้วมาแล้วว้าวเป็นยังไงฮะเป็นยังไง
สวยงามจากคือสิเย็นเนาะน้ำแบบนี้
เอา <laughs> ปาดอ่อนซ่อนบ่ตกน้ำเด้ตกน้ำเด้อย่าไปใกล้เด้
น้ำมันเลิกเด้
โอ้ฮะปาดพี่น้องเอ๋ยสุดยอดบ่าวอ้วนเจ้าหนีความอลังการเด้ไปแม่ไปแม่อย่าไปเอาเขาว่า <laughs> มามามาเบิ่งที่แบบเป็นแนวยาวไปหอดพุ่นเลยพุ่นโอ้พี่น้องโอ้โหว้าไปไหนมากบ่ <laughs> โอ้อ้วนมึงเนี่ยน้ำพุเต้นระบำได้บ่อ้วนเต้นระบำได้พวกน้ำพุเต้นระบำได้อาจารย์ ไปยังไงเนี่ย
คืองามใช่ปะ
ฮะ
สวยงามเห็นน้ำเลย
พาลูกชายมาเบิ่งเด้อ
เออได้จะพามา
เบิ่งเอาพุ่นน้ำพุเต้นระบำได้จะเบิ่งที่พุ่น เบิ่งงาน พี่น้องเอ๋ยเงินหลายสถานที่แห่งนี้เพิ่นมารับชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีค่าใช้จ่าย เอาเต้นโชว์เนี่ย เต้นโชว์เนี่ย
เต้นโชว์นะ
เต้นสไตล์เจ้านะ1 2 3เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> เอาเต้นได้ด้นเนี่ยเต้นดีๆเต้นดีๆ เต้นไหม คุณน้ำพุยังเต้นระบำได้จะเต้นระบำมาเป็นติ อ้าวเอาเอา1 2เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาเชื่อเชื่อ <laughs> โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่ หลายๆคนอยากมานะบ่าวอ้วนใจได้มาแล้วเป็นอย่างไรบอกต่อเลยเด้อคนอยากมานะพี่น้องเขานะ
คนใดอยากมาก็มาเที่ยวได้พี่น้องไอคอนบ่ได้เสียเงินเที่ยวฟรีพี่น้องคือว่าสวยงาม บ่ได้บ่เคยมาก็มาได้พี่น้อง
อย่าตัวเขาเด้
บ่ตัวเด้
<laughs> พี่น้องเอ๋ยนี่คือภาพบรรยากาศมุมสวยๆมุมงามที่บาวโบผ้าบาวอ้วนมานะหมู่นี้เฮาสองคนก็ถือว่ามาฮอดแล้วสร้างฝันเจ้าเด้
นะ
ทำความฝันของเจ้าเด้ ฝันอยากมาเที่ยวขอยกับผ้าจะมาแล้วจะอยากมาหาไอคอนสยามขอยกับผ้าจะมา เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวโบก็สิสิ้นสุดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะไปพาบาวอ้วนเลาะเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิบอกว่าบ่ได้เบิ่งหลายมุมหลายจุดเนาะพี่น้องเนาะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบนำเด้อสนับสนุนบาวอ้วนทางช่อง
บ่าวอ้วน Channel ครับ
บ่าวอ้วน Channel พี่น้องก่อนจากนี้สนับสนุนบาวโบน้ำแน่โดยการบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องสวัสดีครับ สำบายดีบ๊ายบาย โอ้บ่าวอ้วน ป้าถ่ายรูปจะบ่เศร้าอาจารย์
มาก็ไม่โดนสิเมื่อเลยเด้อ
เป็นจังได
สิเมื่อเลยเด้อ
ฮะ <laughs> เห็นตึกบ่หุ่นตึกสูงๆหุ่นน่ะ ป้าอลังการบ่ว่าอ้วน
อลังการ
เบิ่งที่นักท่องเที่ยวก็แห่แหนหลั่งไหลมาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือเสน่ห์ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะใครเห็นแล้วก็อยากมา ใครเห็นแล้วก็อยากเที่ยว ว้าว เอ้าบ่าวอ้วนเท่ากับฟังนี่เร็ว ฟังนี่ฟังนี่ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างฝั่งธนและฝั่งพระนคร บ่าวอ้วนฮู้ฮู้ เสียใจร้ายบ่าวอ้วนเสียใจแห้ง